สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับวันนี้ศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด แน่นอนฤดูร้อนอากาศแบบนี้ น้ำอ้อยสดสายหวานคงทำยอดขายกันดีทีเดียว บางท่านอ้อยหมดก็ถือโอกาสนี้ชาร์จแบตท่องเที่ยว เป็นการพักผ่อนไปในตัว บางท่านใช้ช่วงนี้กอบโกย หาซื้ออ้อยคั้นน้ำจากพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อที่จะมาคั้นขาย ก่อนจะเข้าสู่ฤดูฝน ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ายอดขายในฤดูฝนจะน้อยลง ยอดขายจะ drop ลงไป ในเมื่อช่วงนี้ขายดี อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการขายน้ำอ้อยสดก็คือการปอกเปลือกอ้อย ถ้าคุณปอกเปลือกอ้อยได้เร็ว ใช้เวลาปอกน้อย คุณก็มีเวลาขายน้ำอ้อยสดมากขึ้น เงินในกระเป๋ามากขึ้น มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ได้พาคนที่คุณรักไปพักผ่อน วันนี้จะมาบอกประโยชน์เกี่ยวกับมีดปอกอ้อยสี่ใบมีด
หนึ่ง ทุ่นแรงทุ่นเวลาในการปอกอ้อย สอง ใช้งานง่าย ผู้หญิงทำได้ ผู้ชายทำได้เร็ว สาม การใช้งานยาวนานอย่างน้อยหนึ่งปี ถ้าเทียบกับราคาก็ตกวันละสี่บาท ก็ถือว่าคุ้มค่ามากกับขั้นตอนสำคัญในการขายน้ำอ้อยสด สี่ ไม่กินเนื้ออ้อยเวลาปอกออกเฉพาะผิวอ้อย ทำให้เวลารีดน้ำได้น้ำอ้อยปริมาณมากกว่าการปอกอ้อยแบบอื่น ห้า อ้อยหนึ่งร้อยกิโลกรัม ใช้เวลาในการขูดผิวอ้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที หก มีที่ยึดกับเสากับหลักหรือต้นไม้ ขนาดสี่นิ้ว ให้คุณได้ยึดเวลาปอกผิวอ้อย เจ็ด สามารถถอดมาลับคมได้ แปด ทำจากเหล็กคุณภาพดี เหนียวทน เก้า เหมาะสำหรับคนที่ขายดีและมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มอาชีพนี้ เมื่อก่อนผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับในการปอกอ้อย ก็จะรู้สึกว่าปวดแขนใช้เวลานาน กว่าจะได้แต่ละลำอ้อยหนึ่งร้อยกิโลก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการปอก สำหรับราคามีดขูดผิวอ้อยสี่ใบมีดก็มีสองแบบให้เลือกด้วยกัน แบบโอน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แบบเก็บปลายทาง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถโทรมาสั่งหรือแอดไลน์ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วการขูดผิวอ้อยสำหรับคุณจะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ